สวัสดีครับเ,เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พี่แมนมีธุรกิจที่น่าสนใจมากๆชั่วโมงนี้เลยก็คือ A อวานายเอวานายมีพาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดก็คือ AK h e a l t ติโปรเป็นโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงมากๆเลยนะครับและข้อดีก็คือราคาถูกมากๆเลยเพียงแค่หลักร้อยทุกชิ้นและข้อที่สําคัญสมาชิกใช้แล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆเลยเห็นผลชัดเจนมากๆแล้วก็มีการซื้อซ้า80-90%ทําให้สมาชิกเกิดรายได้นั่นเองการเริ่มต้นง่ายๆที่นี่นะครับเพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นทุกท่านก็สามามรถที่ เริ่มต้นได้แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเรียนรู้ลงมือทำนะครับก็จะมีรายได้แบบพแมนแบบนี้นะครับเข้ามาทุกวันแบบนี้เลยนะครับเข้ามาอย่างต่อเน,นื่องอาจจะมากจะน้อยกันแล้วแต่นะครับเข้ามาตลอดเลยซึ่งรายได้ตรงนี้ที่เราจะได้ในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราสามารถรับถึง 20,000- ถึง40,000ต่อวัน 2 0,000ื่นถึงสี่หมื่นต่อวันโดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้วที่เหลือคือกําไรตลอดชีพนั่นเองนะครับวันนี้ใครที่ต้องการสร้างรายได้ชั่วโมงนี้นะครับใครที่ต้องการสร้างรายได้ชั่วโมงนี้นะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทักหาพี่แมนได้เลยนะครับยินดีที่จะแบ่งปันให้กับทุกทุกท่านพี่แมนก็จะมาบอกวิธีการสร้างรายได้ยังไงนะครับให้เกิดขึ้นทุกวันแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับ